สวัสดีครับ วันนี้เรามา พาพี่น้องมาดู ลูกเจ้าแดงหล่อ ซ้อมมีสุวรรณครับ ตัวนี้เพิ่งเอามา ไม่ได้แกะเลย มาชมพร้อมกันครับ จะสวย แค่ไหน ชุดนี้เป็นชุด VIP แดงหล่อ ตัวนี้เราจะมาทำ สายพันธุ์ เราจะมีตัวเมีย อยู่ ที่เป็นมีสุวรรณร้อย เราจะทำเป็นมีสุวรรณร้อยครับ มีขนมครก ขนมครกแล้วก็ จันเจ้า สาเบิร์ด ขนมครกก็เป็นขนมครก ขนมครก ก็ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวผู้ก่อน เพิ่งมาถึงตอนเช้านี่ครับ มาคนเดียววันนี้ น้องแกยังไม่ตื่นเลย ครับ ลูกเจ้าแดงหล่อ สวยครับตัวนี้ มันจะเป็นกิ๊บปีก หล่อครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น พม่า ของมีสุวรรณร้อย ลูกเจ้าแดงหล่อ สวยครับ เราจะทำเลือดเป็นมีสุวรรณร้อย ตัวเมียผมก็มีอยู่ประมาณ 6-7 ตัวครับ ของมีสุวรรณ เพิ่งมาถึงตอนเช้านะครับ ตี 5เป็นตัวเมียครับ นี่ตัวเมีย นี่ก็สวยครับ เราจะครอบซุ้มไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยปล่อยครับ รอสวยๆ ฝันหลายของไก่เชิงครับ ลูกเจ้าแดงหล่อ ผมจะมาเข้ากับลูกเจ้า ลือลั่น มีลือลั่น มีขนมครก มีเจ้าจันเจ้า แล้วก็หลานเจ้าลือลั่น หลานเจ้าลือลั่นก็มีอยู่ประมาณ 5 ตัว หลานเจ้าลือลั่นบวกขนมครก เดี๋ยวผมจะมาทำสายเข้ากับ ลูกเจ้าแดงหล่อ ยังไงก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ